สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม Pha ant นะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตมดหนามเกี้ยงขาแดงนะครับ
Okay.
มดหนามเกี้ยงขาแดงรังนี้ก็มีดักแด้แล้วนะครับ ท่านผู้ชม ก็เป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยนะครับ แถมมีตั้งสองตัวนะ แต่ไข่ใหม่อาจจะน้อยหน่อยนะครับ ไข่ใหม่แทบไม่มีเลยนะครับช่วงนี้ ไข่ใหม่ก็ตอนนี้มีแค่ใบเดียวนะครับ เท่าที่ผมเห็นนะ เท่าที่ผมมองเห็นไหมครับ ใบถึงสองใบนะครับ ก็ผมก็ดูไม่รู้เรื่องเหมือนกันครับ เพราะว่าเขาใบเล็กนะ มันก็คล้ายๆหนอนด้วยนะครับ ก็รังนี้มีดักแด้สองตัวนะครับ ดักแด้ตัวแรกมันก็ฟักไป ดักแด้ ดักแด้ตัวแรกนะครับ เกิดก่อนดักแด้ตัวที่สองประมาณสามวันนะครับ สังเกตว่าดักแด้ตัวแรกนะครับ ก็จะมีลูกตาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ จะมีลูกตาแล้วแถม ตัวจะสีน้ำตาลหน่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดักแด้ที่เพิ่งเกิดวันนี้นะครับ ก็จะลูกตายังไม่เห็นนะครับ มดหนามเกี้ยงขาแดงก็ถามว่าเลี้ยงยากไหมก็ยากพอสมควรนะครับ ถ้าใครโชคดีเขาไข่จนเป็นหนอนก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ส่วนใครเลี้ยงไม่เป็นหนอนก็เสียใจด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ติดตาม เก้าสิบสาม ซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ตั้งแต่ทำช่องมา ตั้งแต่เด็กทำช่องมาก็ช่องนี้เป็นช่องที่ประสบความสำเร็จเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์คลิปของผมด้วยนะครับ เพราะว่าให้เป็นเพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ เก้าสิบสาม ซับสไครบ์นะครับ เข้าเรื่องมดหนามเกี้ยงขาแดงต่อนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ เขาจะพ่นอยากเขาจะพ่นใยไว้ปูพื้นด้วยนะครับ เท่าที่ผมเดานะครับเขาก็จะพ่นใยจากพวกหนอนตัวโตๆแล้วนะครับ แอบทำนะครับ เห็นไหมครับ พื้นมันจะแบบค่อนข้างขุ่นๆนะครับ เดี๋ยวผมเอาออกจากพื้นสีแดงให้ เฮ้ย พื้นสีเขียวให้นะครับ จะได้เห็นชัดๆนะ อ่า นี่ไงเห็นไหมครับ เหลืองๆเนี่ย เป็นใยเขานะครับ ที่เขาพ่นไว้นะ ก็เอาไว้ยึดพวกหนอนพวกดักแด้นะครับ มันก็จะค่อนข้างเกาะได้ดีนะครับ เพราะมดพวกนี้เขา เขาก็ไต่กระจกได้นะครับ แต่พวกหนอนอะไรเขาจะชอบแปะไว้กับใยนะครับ เหมือนพวกมดตระกูลหนามหลายๆชนิดนะครับ แต่นี่ผมจะทำโหลดกิ้งไปนิดนึงมาครับ ดักแด้ถึงมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้กินเก่งมากเลยนะครับ ชอบกินเลดรัน แล้วก็น้ำหวานมากเลยนะครับ น้ำแดงนะ อ้อแล้วก็สำหรับใครที่อยากรู้นะครับ ว่ามดหนามเกลี้ยงขาแดง เลี้ยงยังไงนะครับ เป็น semi หรือ fully กินอะไรบ้างชอบอะไร หรือเลี้ยงยังไง ก็จริงๆผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ แต่ไม่ค่อยละเอียดมากนะครับ เพราะผมไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ พอให้คำปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ โอเค แล้วผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับมดหนามเกลี้ยงขาแดงก็ประมาณนี้แหละครับ สำหรับใครที่อยาก ดูตอนต่อไปก็ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ